แล้ว จริง
แต่เราร้านเลี่ยมไม่มาเหรอครับพี่
อ๋อมันลาเดือนนึงมันไปช่วยแม่ยายกับพ่อตามหักข้าวโพดที่
อ๋อ
ที่มังคุเทอะไร
ออกไปหักข้าวโพด
ไปหักข้าวโพด มันบอกมีที่หมอมั่งที่ลุมอะไรก็ไม่รู้
อืม
อ่าเห็นไหม
สวัสดีครับป๋า สวัสดีครับพี่ชาย
เจอแน่อาจารย์อ่ะ นี่เจออาจารย์อาจารย์เจอประหลัดแน่ <laughs> มาแล้ว
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็ไม่รู้จะไปไหนนะคือพิจิตรเนี่ยมีนัดพระอยู่สองที่นะครับในวันอาทิตย์นะครับคือหน้าโรงพยาบาลบางมูนากับที่นี่ฮะตลาดพระเครื่องตะควรนะฮะ ตลาดพระเครื่องตะควรมีนัดทุกวันนะครับผมคนก็มากนะมากบ้างน้อยบ้างนะฮะ วันนี้ผมมาสายนะคนก็เลยดูน้อยนะเหลือไม่กี่แผงนะครับก็เดี๋ยวพาชม พระเครื่องนะครับผมที่แผงที่ยังวางอยู่กันนะครับผม ชมพระเครื่องกันไปเพลินๆนะครับ วันนี้ก็มีแผงวางกันอยู่ประมาณ คือเมื่อเช้าก็น่าจะเยอะอยู่แต่วันนี้ผมมาสายนะครับ เมื่อเช้ามามากันเยอะไหม
เมื่อเช้าก็
กลับกันไปมั่งใช่ป่ะพี่
มันมามากันเรื่อยๆมันมามามันไม่ได้เกาะกลุ่มกันมา
อืม
คือว่ามาเป็นชุดเป็นชุดไปอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับผม
มาแล้วก็เที่ยวไปเที่ยวไป
อืม แต่ปกติก็มาวางทุกวันก็มีมือซื้อไหมพี่ทีเนี่ย
มี
เนาะก็เห็นพี่พี่พี่ไผ่บอกว่ามือซื้อเยอะ
มัน คนน่ะ ถ้าไม่อดทนจริงอ่ะไม่รู้หรอก
อืม
ว่าเขาจะมาตอนไหน
ครับ
อะไรยังไง จริง สองเจ้าสามเจ้าเก็บไปแล้ว เหลือผมกับพี่ไผ่อยู่สองคน หาดูทำอะไรมั่งนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวมือซื้อเข้ามาแล้ว
อืมครับผม
มันเป็นอย่างนั้นน่ะ มันได้
เรียกว่ามีมือซื้อตลอดนะที่เนี่ยนะ
อ่ามันได้มันได้ง่ายๆเลยนะ
ครับ
มันเราไม่ใช่ว่าอย่างนั้น มันเดินเหมือนไม่ไม่เหมือนตลาดนัดทั่วไปอะไรทั่วไปหรอก
ครับ ครับ
มาทีละจริง มาคันเดียวจริงมาสองคันเงี้ย แล้วแต่มันจะมาก็จะมาเดินดูหน้าพระดูอะไรดูอะไรเสร็จ
อืม
แล้วเขาจะถาม แต่อีกเจ้าน่ะกินข้าวก๋วยเตี๋ยวร้าน
อืม บางคนเขามากินก๋วยเตี๋ยวแล้วเขาก็มามามาซื้อของเนาะ
ไก่ทศกัณฐ์น่ะ ใช่
ครับผม
นั่นน่ะเล่นเหรียญผมไปอ่ะเจ็ดแปดเหรียญน่ะ
โอ้โหเหรียญหลวงพ่ออะไรฮะ
ไม่รู้เหรียญรุ่นอะไรมั่ง
ซื้อไปเท่าไหร่
แปดร้อยกว่าบาทคนนั้นน่ะ
อืม
เพราะผมคิดแค่เหรียญละร้อย
ครับ
แกไม่ดูเลยอ่ะพวก
อืม
รูปหล่อพวกอะไรพวกเนี้ย แกจับเหรียญจับเหรียญมาจับเหรียญมากองกองไว้
ครับ อืมเดี๋ยวขอดูหลวงพ่อเงินในคอหน่อยครับป๋าครับ
อ๋อนี่ครับผมเลยครับ
อันนี้ หลวงพ่อเงิน
พิมพ์นิยมครับ
พิมพ์นิยมนะฮะโอ้นี่คล้องมานานแล้วเหรอครับเนี่ย
ครับ อ๋อหลายปีแล้วครับ
โอ้โหนะฮะอันนี้ได้มายังไงหลวงพ่อเงินตรงนี้
อ๋อ คนข้างบ้านเอาให้ครับ
อ๋อได้จากคนข้างบ้านนะฮะ
นี่ อันนี้ด้วยครับ
อ่า
นี่สมเด็จ
อันนี้อะไรฮะ
สมเด็จ
สมเด็จนะครับ
ลูกศิษย์ เอก ของหลวงพ่อยนต์อีกทีหนึ่งครับ
สมเด็จหลวงพ่ออะไรนะครับเนี่ย
อันนี้สมเด็จหลวงพ่อพนม
หลวงพ่อพนม
วัดวังประกาย
ครับผม อืม
ส่วนมากไม่ค่อยมีใครรู้จักหรอก
ครับ
เพราะเป็น ผมยังไม่รู้เลยว่าหลวงพ่อท่านเป็นหลวงพ่อศิษย์เอกของพ่อพนมอีกเอหลวงพ่อพยนต์อีกทีนึงอ่ะ
อ๋อ
อืม
เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อพยนต์อาจารย์พยนต์วัดลายหนองหมีนะฮะ
อ๋อ ใช่
อ๋อนะฮะ
เนี่ยวันนั้นผมไปฉีดวัคซีนมาที่อำเภอเขาบอกโอ้ เล่นลูกศิษย์เอกของอาจารย์มาเลยหรือว่าผมก็งง
อ๋อ
ก็ผมไม่รู้อ่ะ
อืมนี่ครับผมขอบคุณครับ
เขาบอกว่า
นี่ขอขอดูพระเงินอีกที
เนี่ย แต่องค์เนี่ยผมไม่ไม่ขายเนี่ย
อืมครับผม พระเงิน เก่าครับเก่าเก่าองค์นี้เก่าเก่า
เงาวะ ครับ
เก่า นี่คล้องมาหลายปีแล้ว
เก่า ประมาณสักสองสามปีแล้วครับ
อืมครับผม อ่าคนเจ้าถิ่นด้วยนะ
ครับ
อยู่แถวเนี้ยนะฮะ
ก็
<laughs>
ได้จาก ตาจากยายมาอีกที
อ๋อเป็นมรดกตายายให้มานะครับผม
เขา ไม่มีอะไรคล้องมามึงอะให้มาองค์เราก็เอามา
อืม ครับผม มาดูภาพในแผงกันนะครับ มีอะไรมั่งนะครับก็
มีหลายอย่าง
เอารูปฝาก เอฟ ซี กันนะครับให้ได้ดูนะฮะ เอฟ ซี บอกว่า อยากดูพระ ก็บางคนเขาก็เต็มใจให้เราถ่ายนะครับผมบอกก่อนนะฮะเราไม่สามารถที่จะถ่ายได้แบบนี้ทุกคนนะฮะ เอฟ ซี ครับ นะฮะ ตรงนี้ก็เป็น ตลาดพระเครื่องตาควรนะฮะเป็นตลาดพระบ้านๆนะฮะมีนัดทุกวันนะฮะ เอฟ ซี นะฮะ อยู่ติดถนนเลยนะฮะอยู่ติดถนนสายเอเชียนะครับ เอฟ ซี ครับ
ทำเสื้อออกมาแล้วครับ
เปิดทุกวันนะครับมาได้ทุกวันนะครับผม ดูพระกันนะฮะ แผงก็เหลือน้อยแล้วครับวันนี้นะ แต่ว่ายังมีพระสวยๆให้ชมนะครับ นี่ก็เป็นตู้ของอาจารย์ไผ่ ไผ่โพทะเลนะครับ พี่ไผ่ขออนุญาตเปิดดูหน่อยนะ เออพี่ไผ่ครับเลซิ่นนี่เท่าไหร่ครับ <laughs> เออนะฮะ สามหมื่นห้า อันนี้เป็นงานะครับสร้อยงานะฮะสร้อยงาอันนี้ก็หยอกกันเล่นนะครับหยอกกับพี่ไผ่เล่นนะฮะ นี่ศิลปะ อลังการนะฮะ พามาชมกันวันนี้คือไม่ได้ไปชมตลาดอะไรใหญ่ๆนะฮะ มาชมตลาดเล็กๆบ้านๆนี่นะฮะ เนี่ยสร้อยงาสามหมื่นห้าเลยครับพี่เผื่อ เอฟ ซี อยากได้นะฮะ เนี่ยสร้อยงา สวยเลยนะฮะ การันตีครับผมงาจริงๆนะฮะสร้อยงา สวยงามนะศิลปะสวยงามมาก นี่ฮะ งาทั้งดุ้นนะฮะเนี่ยอ่ะขออนุญาตนะครับพี่ฝ่ายครับโอ้แล้วมีดหลวงพ่ออะไรต่อมีอะไรบ้างครับพี่ชาย มีหลวงพ่ออะไรครับเนี่ย
พ่อพัด
อ๋อนี่มีดหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะฮะ นี่ฮะมีดหลวงพ่อพัดด้ามงาเหรอครับพี่
ทำงาน
อ๋อนะฮะ เอ๊ะข้างในก็เป็นยังไงพี่ชายขออนุญาตถอดดูให้หน่อยก่อนนะฮะ เผื่อ เอฟ ซี อยากได้นะฮะ นี่เป็นมีดหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับผมอ่านี่ฮะ เรียกว่าหลวงพ่อพัดนี่เขาเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมเนาะ ก็ต้องทำตาม ทำตามตำราพ่อเดิมอ่ะ นี่ฮะเป็นลายหน้าเกี้ยวนะครับผม โทรศัพท์ผมคอยจะไปโฟกัสด้านหลังเอา เนี่ย นะฮะ นี่ครับ มีดหลวงพ่อพัดนะครับผม นี่ฮะเขียนไว้เลยฮะหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะฮะ มีราคา บูชาเท่าไหร่ครับพี่ไผ่ครับ เล่มนี้
อันนี้อันนี้ยังไม่ได้เปิดนะ
อ๋อยังไม่ได้เปิด
ยังไม่ได้เปิด
อ๋อไม่เปิดครับโอ้เอามาโชว์
มาโชว์ก่อนเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆ
ครับผม อันนี้เขาออกสร้างเยอะไหมพี่รุ่นนี้มีดอ่ะ
ก็ เยอะพอสมควร
อืม ทั่วไปเขาเล่นหากันเท่าไหร่พี่ ซื้อขายกันมีด
ก็หลักพันนะ
มีดหลวงพ่อพัดเนี่ยนะ
หลักพันหลักพัน
ถึงห้าพันไหมพี่ ถึงไหม หรือเกิน
ไม่แน่ไม่แน่ใจครับ
อืมนะฮะ นี่ถ้าลูกค้ามาฟิตให้สองสามหมื่นให้ไหมเนี่ย
โอ้โหอย่าเลยครับ อย่าช้าเลยครับ
<laughs>
รีบๆจ่ายมาเลยครับ
โอเคโอเคอ่าขอบคุณพี่ไผ่นะอ่าอันนี้อันนี้หลวงพ่ออะไรบ้างอะพี่
โอ้โหตระกูลหลวงพ่อเดิมทั้งนั้นเลย
โอ้โหดูมีด โอ้โหนะฮะนี่นะครับโอ้โหมีเก่าๆนะด้ามงาฝักงาด้ามไม้ฝักไม้นะครับอันนี้ก็พอเดิมเหรอครับพี่
ใช่
โอ้นะฮะ อันนี้ก็ขอพี่ไผ่ดูคร่าวๆนะไม่เกรงใจนะไม่กล้าที่จะไปนั่นนะครับผม นะฮะคือพระเครื่องเครื่องรางอะไรต่างๆเนี่ยคนก็ไม่ค่อยให้มาอย่างนี้นะฮะ
แล้วฟองน้ำมี
นี่นะอันนี้มีดหลวงพ่อเดิมนะฮะเราก็ดูกันนะฮะเห็นแล้วนะ เนี่ยครับ ด้ามงาฝักไม้นะฮะแหนเงินแหนแหนแหนอะไรเงี้ยฮะ
พอเลยโต๊ะว่าง
โต๊ะพอละ
นี่พ่อเดิมทั้งนั้นเลยเหรอครับพี่
พอเดิมพอเดิม
โอ้โหนะฮะสุดยอดเลยนะฮะ
ไลฟ์สดอยู่
อันนี้
ไปเลยครับ
มีส่งประกวดมาด้วย
ไปเลยไปเลย
โอ้ติดที่สี่
ไปเลยไปเลยตุ๊ก
สุดยอดเลยฮะอันนี้ อันนี้เดี๋ยวใครสนใจนะฮะพระเครื่องเครื่องรางก็เดี๋ยวผมจะ ลงลิงก์นะฮะ Facebook ของพี่ไผ่โพทะเลไว้นะครับผม นี่ฮะก็ หลากหลายนะครับผม พระเครื่องอือ นะครับ นี่เราเจาะลึกกันเลยนะคือพี่ไผ่เขาห่วงไม่ห่วงไม่รู้ผมก็นะฮะถือวิสาสะถ่าย <laughs> พี่ไผ่บอกอ่ะแล้วแต่นะครับผม ถ่ายไปนะฮะสนใจก็ทักกันได้นะครับใน Facebook ไผ่โพทะเลนะครับผมอ่าอุ้ยหลวงพ่ออะไรครับพี่
เนื้อทองคำ พ่อแดง
เอาหู หูหนัก หูได้
ยี่สิบสองกรัม
ได้มาไงพี่ไผ่
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดกรัม
ได้พาบ้านมาอีกแล้วดิ
ก็ซื้อมาครับซื้อมา
ออกซื้อมา เหรียญหลวงพ่อแดงเนื้อทองคำ ผมก็ไม่เป็นเลยเนี่ยเขาเล่นกันกันยังไงเนี่ยอย่างเงี้ย เขาเล่นกันแพงไหมพี่ไผ่
ก็
ทองคำเลยอะพี่
น่าจะหลายแสนอยู่
หลายแสน โอ้โหนะอันนี้เป็นทองคำจริงๆนะฮะ เอฟ ซี นะฮะทองคำแท้นะฮะ อันนี้เป็นความเชื่อความชอบส่วนบุคคลนะครับผม นะฮะเก๊แท้ผมก็ไม่เป็นนะฮะ อย่าสวดกันนะครับ เอฟ ซี ครับผม นี่เขาสาวออกมาให้ดูนะ นี่พี่ไผ่เต็มใจมาให้ดูเลยนะผมก็ไม่เคยเห็นนะเป็นทองคำแท้นะฮะ อืมนะฮะ โอ้โห นะฮะ
หนักตึก
หนักตึ๊บเลยนะฮะ ขอบคุณพี่ไผ่มากครับพี่ชาย
ยี่สิบเอ็ดกรัมกว่า
ขอบคุณครับแล้วนี่อะไร
ผู้สุกเนื้อทองคำ
ปูสุกเนื้อทองคำอีกโอ้โห นี่ฮะ เอ้เราเขาว่าเราเป็นลูกศิษย์แถวรัชดาอะไรเงี้ยพี่ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่กูไม่ใช่ชดา
ไม่ใช่ เรานะ คือพระเครื่องเนี่ยแล้วแต่ความชอบอะ ถ้ามีลูกค้าเราก็ต้องหามาขายนะพี่นะ
อ่า
ถ้าลูกค้าเขาชอบเราก็ต้องหามาขายนี่เป็นหลวงปู่สุขเนื้อทองคำนะฮะ เอฟ ซี นะฮะ อืม นะถือว่าชมกันนะฮะเพลินๆนะฮะ ชอบก็ทักติดต่อกันมาได้นะครับผม สวยสวยสวยครับพี่ ขอบคุณมากครับพี่ชายโอ้ดูดิอ้าวมีดเก็บทำไมอะพี่นี่ไง
เอาไปไว้
เลี้ยงใหม่
เอาไว้ในตู้
โอ้เออผมเนี่ยเนี่ยเล่มยาวเนี่ยคืออะไรด้ามงามฝังงามกัน
ก็เดิม
พอเดิมเหมือนกันโอ้โหโอ้โหพี่ไผ่
เก่าเก่านี่เก่า
ชักให้เลยนะชักให้เลยนี่ฮะ ลืมถ่ายลืมถ่าย ผมก็ไม่ถนัดนะฮะเพราะว่า ถ่ายคนเดียวนะฮะ เดี๋ยวญาติวางขอญาติวางตรงนี้นะฮะ ชมกันให้ หนำใจเลย นะกับแผงพระพี่ไผ่โพทะเลนะครับผม นี่อะไรนะฮะ อืม ไม่รู้ที่นะฮะ ก็ชมกันเพลินๆนะครับผม นี่เหรียญโล เหลี่ยมทองด้วยโอ้โหนี่น่าจะเป็นหลวงพ่อขำนะฮะหลวงพ่อขำ
กำแพงเพชร
พ่อขำกำแพงเพชรนะฮะ นี่หลวงพ่อเงิน อันนี้ปืนแตก
ฟ้าคำลน
ใช่ไหมพี่ไผ่อ๋อพระคำรณเหรอฮะ
ฟ้าคำลน อ่า
เอานี่ฮะใครไม่เคยเห็นนะหลวงพ่อเงิน ฟ้าคำรณเอ๊ะปกติเขา ฟ้าคำรณเขา มีเหรอพิมพ์ไหมพี่หรือยังไง
อุไง อุไงอุเห็นไหมเห็นอุไหม
เอ๊ะพิมพ์นี้ต้องปืนแตกนะพี่นะแล้วก้น
ก็ปืน
ถ้าฟ้าคำรณก้นต้องตอกสามสี่ เงินสามสี่
อันนั้นเป็นรุ่นหลัง
อ๋ออ่ะอ่านี่
อันนี้เป็นยุคแรก
ศึกษาเลยนี่ศึกษา
แรกยุคแรก
เอ้าอีกละ โฟกัสอะไรอีกละอืม อืมนี่ ฟ้าคำลนอันนี้ปีอะไรพี่ฟ้าคำลนเนี่ย
ปีสองแปด
อ๋อ
พอปืนแตกปืนแตกกันแหละปืนแตกฟ้าคำลนเขาเรียกปืนแตกฟ้าคำลน
อ๋อ อ๋อปืนแตกฟ้าคำลนอ๋อ
ก็จะมีอุไง
อ๋อคำว่าฟ้าคำลนนี่เขาก็ เรียกกันมาตั้งแต่ปีสองแปดแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
อืมนะฮะ โอ้นิยม ชอบปึ๊กเลยนี่มีพายเงินด้วยนะฮะ
อันนั้นเป็นพิมพ์นิยม
พี่ไผ่ช่วงนี้เป็นไงบ้างอ่ะช่วง เนี้ย
ก็
ขายดีไหม
พอได้เรื่อย
อืมนะฮะ
ๆได้เรื่อย
ไม่ไม่มีอะไรฟุกอะไรมาฮะเล่าให้ฟัง
ๆยังครับช่วงนี้ยังไม่มีใคร จะมาเสียเงิน ยังยังช่วงนี้ยัง
<laughs> ยังนะอ่า
อ่าเดี๋ยวก็มี
ถ้ามีต้องมาเล่าให้ฟังนะ
ได้ได้
อ่าต้องมีต้องมีต้องมาถ่ายทอด นะ อะไรพี่ไผ่บอกไม่ถือสานะฮะใครจะมาคอมเมนต์มาว่ายังไงนะฮะ <laughs> ไม่ถือสานะครับ
นี่ขายแล้ว
อันนี้ขายแล้ว
ขายแล้ว
สมเด็จอ่ะขายเท่าไหร่พี่ชาย
อันนี้ราคาขนมสองแสนหน่อยๆขายแล้วแต่ลูกค้ายังไม่มาเอามัดจำเรียบร้อยแล้ว
ขายไปแล้ว สมเด็จองค์นี้นะ
ใช่
โอ้อย่างนี้ต้องพอจะกระซิบได้ไหมทุนเท่าไหร่อะพี่จะได้เป็นคอนเทนต์ได้อะ
ก็สามหมื่นกว่าบาท
ทุนสามหมื่นกว่าบาทพร้อมทองขายสองแสนกว่าโอ้โหเปิดไปเท่าไหร่นะพี่เขาต่อสองแสน
เปิดไปเบาๆราคาขนมเปิดไปหกแสนก็เจ้าของบอกว่าคนซื้อบอกว่าผมไม่ค่อยมีตังค์ชั่วโมงนี้หาตังค์ยาก
อืม
ผมก็เลยบอกว่าเฮียสู้ได้เท่าไหร่ว่ามาผมมีราคาอยู่ในใจว่างั้น
อืม อืมนะฮะ
อืม
เขาเลยสวนเลยสวนเท่าไหร่คำแรก
สวนมาเลย เขาก็สวนเนี่ยสองแสนกว่าบาทเนี่ย
สองแสนกว่าบาท
ผมก็บอกโอ้โหพี่เอาตังมาอย่า
<laughs>
อย่าอย่าช้าอย่าช้า
เขาทั้งอะไร
แกก็เลยมาจำไว้ห้าห้าพันบาท
อ๋อมัดจำไปห้าพันเออ
พอเราไปกินข้าวแล้วกลับมาไกลเลย นาน
ย้อนมาดูพระในคอพี่ไผ่พจเรกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะครั้งที่แล้วคล้องคล้องอะไรหลวงพ่อพัดจ้ะครั้งที่แล้วอะที่โชว์
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่หลวงพ่อทองหลวงพ่อทอง
หลวงพ่อทอง
ที่คล้องที่คล้องโชว์นะวันนี้คล้องพระพิจิตรนะฮะเนี่ยมี เอฟ ซี คนหนึ่งเขาบอกว่าเอ๊ะอยากให้ทำสกู๊ปนะฮะเกี่ยวกับพระพิจิตรหน่อยตอนนี้ก็ยังหาข้อมูลอยู่นะครับผมแต่รู้แต่ว่าเขาสร้างปีสี่สอง สี่สามนะครับผมอันนี้เป็นเหรียญกระไหลกระไหลเงิน
หน้ากากเงิน
หน้ากากเงินนะครับผมโอ้โหนะฮะเลี่ยมทองสุดยอดนะกำลัง
กระไหลทอง หน้ากากเงินกระไหลทองเลี่ยมทอง
มาแรงนะฮะรุ่นพระพิจิตรเนี่ยครับผมแล้วเขาเล่นกันแพงไหมครับเนี่ยรุ่นเนี่ยผมจำไม่ได้
เหรียญเหรียญนี้ไม่ได้ออกก็ประมาณสองหมื่น
อ๋อนะฮะสองหมื่นขายพร้อมทองเลยเหรอครับ
มันเหรียญนี้ไม่ได้ขาย
<laughs>
ใครมาให้ห้าหมื่นก็พิจารณาหน่อย
นี่ฮะอันนี้ก็สร้อยงานะครับผมโอ้โหเปิดไหมเนี่ยพี่โอ้โหแกะได้อลังการมากอะพี่ไผ่เปิดราคาไหมพี่เนี่ยสร้อยเนี่ย
เส้น เส้นนี้ไม่ได้ขาย
เอาไว้ใช้
ไม่ได้ไม่ได้เปิดไว้ใช้
ถ้าเขามาให้ห้าหมื่นละพี่
ยังครับ
หกหมื่น
ยังครับ
เจ็ดหมื่น
ยังครับ
แสนนึงอะ
ยังครับ
โอ้โหโอ้โหนี่อลังการมาก
ยังยังยังไม่โดน
แสนนึงก็ยังไม่โดนนะฮะ
ยังไม่โดนครับ
อ่านี่นะฮะ
โอ้โหมันมี
นะไม่ไม่ไม่ต้องถอดนะพี่นะเพราะเดี๋ยวจะจับยากอะไรอย่างนี้เนี่ยเนี่ยเนี้ยโนนี่พระพิจิตรอยู่ข้างหลังอีกนะครับอืม
นี่
โอ้โหเส้นนี้ที่บอกว่า อยู่ที่บ้านใช่ไหมวันนั้นนะเก็บไว้บ้านนะฮะเพราะว่าแพงมาก
ใช่
เอางี้ทั้งคอเนี่ยสองแสนเนี่ยโดนไหมพี่อะ
ไม่ได้เดี๋ยวเอาคอผมไป
<laughs> ไม่ใช่ทั้งสร้อยทั้งพระเนี่ยโอ้โหเนี่ยเกิดมีคนมาพิษ เอฟ ซี มาพิษเอ่อ ท่านแซฟ สองแสนเนี่ยอาจารย์ไผ่เขาจะขายไหมสังคอเนี่ย
แจกเบอร์ไปเลย
<laughs> เออโอ้โหเนี่ยดูดูนะฮะ ไม่มีใครใจดีเท่าพี่ไผ่อีกแล้วดูให้ดูสักขนาดนี้นะฮะถ้าเป็นคนอื่นเขาไล่เตะผมไปแล้วนะ <laughs> พี่ไผ่บอกกูก็ใกล้แล้ว กูชักเริ่มเล้าหรือแล้วกูชักรำคาญแล้วนะ <laughs> โอเคพี่ไผ่ขอบคุณพี่ชาย
ครับครับ
<laughs> ก็มาชมแผงอื่นกันบ้างนะครับนี่ฮะ ว่านะฮะแผงพระบ้านๆนะครับติดถนนใหญ่สายเอเชียนะครับ มาจากนครสวรรค์ก็นะฮะมาจากกรุงเทพจากนครสวรรค์ก็ อยู่ติดถนนสายเอเชียเลยนะฮะเพียงแต่ท่านต้องยูเทิร์นนะครับ ตลาดพระจะอยู่ขวามือนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เปิด จี พี เอส มาได้นะตลาดพระเครื่อง ตะควรนะ ติดทางนะครับติดทางสายเอเชียนะครับผม อย่างเงี้ย พระชาวบ้านบ้านๆเลยครับป๋าสวัสดีครับสวัสดีครับผมนี่ฮะ พระบ้านๆชาวบ้านเลยนะฮะ โอ้โห มีพระแปลกๆเยอะเลยนะฮะ โอ้นี่สังไอ้เขาเรียกว่าฤาษีหลวงพ่อเงินนะฮะ พระฤาษีหลวงพ่อเงินนะครับ เนี่ยคนเก่าๆก่อนๆจะมี เนี่ยเก็บฤาษีหลวงพ่อเงินกันไว้นะครับผม บางคนบอกไม่มีไม่ได้สร้างนะแต่ผมเล่นมาเนี่ย พระเล่นพระมายี่สิบปีเนี่ยเขาก็เล่นกันมานานแล้วฤาษีหลวงพ่อเงินเนี่ย นะฮะ องค์นี้โอ้โหเก่านะฮะเนื้อเหลืองอมเขียวเลยนะฮะ เขาเรียกว่าเหลืองทองดอกบวบเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำสกู๊ปนะฮะทำคลิปเกี่ยวกับ นะฮะฤาษีหลวงพ่อเงินนะครับก็เป็นสายเหนียวเลยนะ ครับแล้วก็เนี่ยพระพิมพ์แปลกๆโอ้ หลวงพ่อเงินนะฮะพิมพ์ขาโต๊ะ นะครับ โอ้สวยนะฮะแปลกๆนี้ก็ไม่เคยเห็นนะครับผม อย่างนี้เปิดราคาไว้แพงไหมครับป่าครับเนี่ย
ห้าร้อยเองครับ
เปิดไว้ห้าร้อยโอ้นะฮะไม่แพงนะฮะ
เก่า
ป่าปกติมาวางทุกวันไหมครับเนี่ยมาวาง
เพิ่งมานี่
มาเฉพาะวันวันวันนี้ใช่ไหมฮะอืมนะฮะ ครับ โอ้โหนะฮะเพียบเลยนะครับ โอ้โหนี่พระ เก็บไว้อย่างนี้เลยนะครับป๋า โอ้โหนี่ฮะดู นะครับ โอ้
เก็บไว้เนี่ยพระบ้าน
โหป๋าอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้เนี่ย
ผมอ่ะ
ครับผม
หกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ดนะฮะนี่เก็บมาตั้งแต่หนุ่มๆหรือเปล่าพระเนี่ย
พระบ้าน พระพ่อมั่งพระผมมั่ง
อ๋อพระพ่อมั่งนะฮะพระมรดกนะครับผม ก็ชมกันไปนะครับผม โอ้นี่หลวงพ่อเงินนี่เนื้อแปลกๆนี่ เขาเรียกเนื้อเนื้ออะไรเนื้อแร่เนื้ออะไรใช่ไหมเนี่ย
เงินยวงครับ
อ๋อเนื้อเงินยวงนะนี่หลวงพ่อเงินเนื้อเงินยวงนะครับ
เนื้อเงินเก่าเนื้อเงินเก่า
นะฮะ พิจิตรนี่ไม่ต้องห่วงนะฮะ เพราะเงินเยอะนะครับผม ป่าครับเดี๋ยวขออนุญาตส่องพระในคอหน่อยเนาะ
เอาได้ครับ
อ่านี่ฮะโอ้โห
หลวงเพชรหลวงพ่อเดิม
พ่อเพชรหลวงพ่อเดิมอันนี้หลวงพ่อเดิมเนื้ออะไรครับป่าครับ
หลวงพ่อเงิน งาครับ
อ๋องาแกะหลวงพ่อเดิมนะฮะ
งางาแกะแท้ๆเลยเนี่ย
งาแกะแท้ๆเลยนะฮะ
เออแล้วหลวงพ่อเพชร พิจิตร
แล้วก็มีหลวงพ่อเพชรพิจิตรนะครับผม
หลวงพ่อเงินจอบเล็ก อืม
เงินจอบเล็กนะครับผมโอ้โหเก่าๆทั้งนั้นเลยครับป่าเก่าๆนะฮะ อืม แล้วองค์นี้อะไรฮะกำลังใส่กรอบอยู่เนี่ย
เนี่ยนี่แปะยิ้มแค่น้ำครับ
แปะยิ้ม แปะยิ้มนะฮะ อืมสวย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 ครับผม ขอบคุณมากครับผม นะฮะก็มาเที่ยวกันได้นะครับผม เอ่อ ตลาดพระเครื่องตาควรนะฮะเนี่ยก็จะเจอแผงพระ ชาวบ้านบานๆอย่างนี้แหละฮะ ครับก็สนุกสนานกันพอหอมปากหอมคอนะฮะ เอฟ ซี ครับผม สำหรับตลาดพระเครื่องตาควรเซ็นเตอร์นะครับซึ่ง มีนัดทุกวันนะครับผมมีนัดทุกวันนะฮะ วันนี้ก็ได้พาชมแผงพระต่างๆนะครับผม ที่มีไม่กี่แผงแล้วครับผมเพราะว่าผมมาสายนะฮะเมื่อเช้าเขาก็เต็มอยู่นะฮะเป็นสิบแผงนะฮะแต่ผมมาถึงนี่ก็ แหมเกือบสี่โมงนะฮะ นะครับ วันนี้แต่วันนี้ก็ได้ดูนะฮะแผงพระในแผงของพี่ไผ่แล้วก็ แผงพระบ้านๆนะฮะของคุณลุงท่านหนึ่งนะฮะดูส่องพระในคอด้วยเรียกว่า ชำปอดกันเลยนะครับผม หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะฮะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้เบาๆบ้านๆครับผมสวัสดีครับ ครับอ่าเดี๋ยวนะฮะมีทิ้งท้ายครับ เอฟ ซี นะฮะ พี่ไผ่นะฮะพามาดูพระบูชานะ
สิบสามนิ้วหน้าตัก
พระบูชาอะไรนะอูทองอ่ะพี่
อูทอง
อูทองนะโอ้โห
หน้าตักสิบสามนิ้ว
มันตักสิบสามนิ้วนะฮะ พระบูชาหน้าตักสิบสามนิ้วนะฮะ โหในผิวแล้วก็เป็นมันเทศเลยนะฮะ ใครชอบก็นะครับผม ทักมาหาพี่ไผ่พทะเลได้นะครับ ผมว่าไม่เป็นแล้วฮะพระบูชานะครับเนี่ยฮะดูเอากันตามความชอบนะครับผม นะฮะ อู่ทองนะฮะเขาเรียกว่าศิลปะอู่ทองนะครับ พี่ไผ่ขออนุญาตจับจับดูไอ้ใต้ดินดินใต้ใต้ฐานหน่อยครับพี่ นะฮะ
นี่นะสักครู่
ดู คือต้องให้ดูทุกซอกทุกมุม นะฮะ นะฮะ
หลวงพ่อนอน
ครับผมนอนเข่งเลยหลวงพ่อนะฮะ นี่ฮะอันนี้เป็นใต้ฐานนะครับผม อืมนี่ฮะ
ที่
เรียกว่าดินสองสี เข้าตำราใช่ไหมพี่ไผ่ เนาะ
เข้า
โอเคนะฮะผิวมันเทศดินสองสีนะฮะ พระอู่ทองนะครับผม
มีตะลอยตะไบนะ
อ่านะฮะ ถ้ามีรอยตะไบก็เป็นพระยุคหลังเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่
ยกมาขออนุญาตนะพี่ไผ่ครับ ขอดูข้างหลังหน่อยข้างหลัง อ่านะฮะ นี่ครับ ทิ้งท้ายนะครับทิ้งท้ายทิ้งท้ายนะฮะ สนใจก็เดี๋ยวนะผมวางลิงก์นะครับ พี่ไผ่ไว้นะครับก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ เอฟ ซี นะฮะถ้าชอบนะครับผม ฝากกันไว้แค่นี้นะครับ เอฟ ซี ครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ